สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ การที่พบเจอหุ้นส่วน partner นะคะ หรือแม้กระทั่งกลุ่มเพื่อนฝูงที่สนิท การได้อยู่รอบล้อมนะคะ ห้อมล้อมกับคนที่สนิท เพื่อนฝูงลูกน้องบริวารต่างๆนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องของการทำงานนะคะ คุณเองก็จะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจานะคะ มีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ที่ดี อาจจะมีเรื่องของการที่ต้องเพิ่มความอึดอดทนเข้าไปด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะออกไอเดียความคิดสร้างสรรค์ได้ดีเป็นพิเศษนะคะ ก็เหมาะกับสายศิลป์สายบันเทิงต่างๆ งานออกแบบหรือว่าการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ก็ต้องเน้นปฏิบัติเน้นลงมือทำด้วยนะคะ ก็จะได้เกิดผลสัมฤทธิ์เกิดขึ้น ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหมาะกับเรื่องของการสื่อสารมวลชน หรือว่าการใช้คำพูดเพื่อเจรจาต่างๆ งานสอนงานพูดต่างๆ ก็ถือว่าถูกโฉลก ท่านที่ทำธุรกิจนะคะ อาจจะต้องมีการเดินสายพบปะพูดคุยกับลูกค้า หรือว่าโทรพูดคุยเจรจานะคะ ถ้า work from home ก็อาจจะมีการ ติดต่อกันมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ดี ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมเก็บออมนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนตัว การเสริมสวยเสริมหล่อความสวยความงามนะคะ การซื้อเสื้อผ้าดูแลตัวเอง รวมทั้งการท่องเที่ยวเดินทาง การปาร์ตี้สังสรรค์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้ชาวกรกฎต้องบริหารรัดเข็มขัดให้ดีสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับธาตุลมนะคะ ช่วงนี้พวกฝุ่นควันหรือเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะคะ ไข้หวัดภูมิแพ้ต่างๆ เกี่ยวกับทางเดินหายใจ แล้วก็การทานอาหารนะคะ ระวังท้องอืดท้องเฟ้อได้ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นความรักนะคะ ที่ถ้าคุณพบแล้วอาจจะเรื่อยๆนะคะ เป็นการค่อยๆดูใจ ค่อยๆให้ความรักผลิบานลงตัวนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วก็ถือว่าโรแมนติกราบรื่นดีนะคะ ที่มีปัญหาก็จะเคลียร์ใจกันได้ง่ายนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ราบรื่นลงตัวในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ